ไฮโซณัยเคียงข้างแต้วไม่ห่างไปไหนร่วมทำบุญครบ ห้าสิบ วันให้คุณพ่อติ๊ก ยังคงอยู่ในช่วงศึกษาดูใจไปมาหาสู่กันบ่อยครั้ง สำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวแต้วณฐพร กับหนุ่มคนสนิทไฮโซณัย ประไนย ซึ่งสาวแต้วก็ออกมายอมรับว่าคุยคุยกันอยู่ ยังไม่ได้คบกันเป็นแฟน แต่มีไปหาไปเจอครอบครัวบ้างแล้ว ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ครบรอบ ห้าสิบ วัน กับการจากไปของคุณพ่อณรงค์เตมีรักษ์ ซึ่งสาวแต้วพร้อมด้วยพี่สาว คุณแม่ รวมถึงญาติญาติก็ได้เดินทางไปทำบุญให้คุณพ่อ ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน งานนี้ไฮโซณัยก็ได้มีโอกาสไปร่วมด้วย พร้อมอยู่ข้างๆสาวแต้วไม่ห่างเลยล่ะค่ะ ว่าแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ